คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT Podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT Podcast อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารนำเสนอหนังสือดีมีสาระกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเรื่อง Smart Saving Investing ผู้แต่งปาจรีปานขาว เราทำงานเพื่อหารายได้มาดูแลตัวเองและครอบครัว พร้อมทั้งเพิ่มพูนความรู้และทักษะใหม่ๆ เพื่ออัปเดตตัวเองให้ทันกับงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ขีดจำกัดของร่างกายที่เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ตลอดชีวิต เพราะต้องมีช่วงหยุดพักผ่อน ออกไปค้นหาแรงบันดาลใจหรือเพิ่มพลังใจในการทำงาน เจ็บป่วยพักรักษาตัวอยู่บ้านรวมไปถึงการเสียชีวิตเร็วกว่าที่คาดไว้ ทั้งหมดนี้ทำให้เราจะต้องวางแผนการจัดการเงินเพื่อเตรียมพร้อมรับได้ทุกสถานการณ์ หนังสือ Smart Saving Smart Investing เป็นผลงานของเจ้าของเพจอภินิหารเงินออม เป็นเพจเกี่ยวกับการออมเงินและวิธีจัดการเงิน มีผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เนื้อหาภายในเล่มนี้รวบรวมมาจากโพสต์บทความต่างๆ ที่เขียนขึ้นในเพจอภินิหารเงินออมช่วงปลายปี สองห้าหกสาม ถึงต้นปี สองห้าหกสี่ แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ให้อ่านง่ายขึ้น เริ่มตั้งแต่พื้นฐานทางการเงิน การออมและการลงทุน การสร้างความอุ่นใจให้ครอบครัว เงินเกษียณ หนี้สิน รายจ่ายส่วนตัว และวิธีการวางแผนใช้เงินรายปี เน้นการนำความรู้การเงินไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้อยู่ที่แนวคิดของแต่ละเรื่อง ส่วนตัวเลขเป็นเพียงตัวประกอบที่อธิบายให้เข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเป๊ะ เพราะแต่ละคนมีข้อจำกัดในชีวิตแตกต่างกัน ควรนำแต่ละแนวคิดมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเอง ซึ่งผู้เขียนหวังว่าหนังสือ Smart Saving Smart Investing น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นให้ใครหลายๆคนวางแผนการเงินมากขึ้น เพื่อตัวเองในวันข้างหน้าจะเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้เลี้ยงดูตัวเองไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ผู้สนใจสามารถหาอ่านฉบับเต็มทั้งเล่มได้ที่ห้องสมุดชั้นหนึ่งเลขเรียกหนังสือ สามสามสองจุดศูนย์สองสี่ ป สองสอง ส หวังว่าผู้อ่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ